ต่อมาข้อที่สี่แล้ว อันนี้ก็สดๆร้อนๆเหมือนกันไปเจอเคสที่ไปจัดหน้างาน ไปเจอเคส วี ไอ พี นี่แหละ ตั้งปลาเพื่อรับเคราะห์ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอสูตรนี้ คือการเลี้ยงปลาตั้งไว้ตามจุดเพื่อเอามารับเคราะห์แทนตัวเรา จุดนี้พอผมเห็นผมคิดในใจผมอยากเจอหน้าคนสอนมากเลย คนที่เอาสูตรนี้มาใช้อะผมไม่ถือสานะ เพราะเขาไม่รู้ ผมก็เลยสอนกลับไปว่าในส่วนนี้กรรมของใครของมันมันโอนกันไม่ได้หนึ่งแล้วนะ กรรมใครกรรมมันมันโอนกันไม่ได้ มันไม่มีใครมารับแทนคุณได้ ถ้ากรรมเป็นของคุณยังไงคุณก็ต้องเจอ ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดี สอง สิ่งที่ผมอยากให้ใครก็แล้วแต่ที่กำลังใช้สูตรนี้ พึงระลึกไว้อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่อยากให้คนอื่นมากระทำกับตัวคุณ ก็จงอย่าทำสิ่งนั้นกับคนอื่นนะงั้นถ้าเป็นตัวคุณให้คุณมารับเคราะห์แทนคนอื่นคุณชอบไหมงั้นถ้าคุณไม่ชอบก็อย่าทำงั้นส่วนนี้จัดฮวงจุ้ยส่วนอื่นให้มันดี นั่นคือการลดทอนนะ สิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาเจอกับคนที่พักอาศัยในบ้านนั้นๆนะงั้นส่วนนี้ตัดทิ้งไป ใครเจอสูตรนี้ก็โละเลย กรรมใครกรรมมันงั้นส่วนนี้ทำไมถึงยิ่งแย่ ในส่วนนี้คือถ้าคุณคิดคุณเริ่มเชื่อแล้วนะ สิ่งที่คุณแย่คือมโนกรรมแล้ว คือการเบียดเบียนคนอื่น ส่วนมากเข้าใจพื้นฐานมนุษย์ อะไรที่ดีอยากเอาเข้าตัว อะไรที่ไม่ดีออกไป แต่ที่แย่คือมโนกรรม งั้นไม่ควรให้คนอื่นมารับกรรมของใครของมันนะครับ